วันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้พระ9วัดกันที่จังหวัดอยุธยา มาเริ่มกันที่วัดแรก วัดชัยวัฒนาราม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง วัดที่2วัดพระศรีสรรเพชญ เป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวัง วัดที่3วัดใหญ่ชัยมงคล ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสวยแลนด์มาร์คหนึ่งของอยุธยา วัดที่4วัดราชบูรณะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2เป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่และมีความเก่าแก่มาก วัดที่5วัดมหาธาตุ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร วัดที่6วัดโลกยสุธาราม สันนิษฐานได้ว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง วัดที่7วัดภูเขาทอง เป็นวัดที่ได้รับความนิยมมากอีกหนึ่งวัด วัดที่8วัดพุทธไทยสวรรค์ เป็นอารามหลวงที่ใหญ่โตและมีชื่อเสียงมาก วัดที่9วัดปราสาทนครหลวง ในอดีตเคยเป็นตำหนักที่ประทับ วัดจังหวัดอยุธยายังไม่หมดเท่านี้ หากสนใจท่องเที่ยวอย่าลืมนึกถึงนัทนารานะคะ